ความเดิมจากตอนที่แล้ว สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ อันนี้คือตู้เสียงกลางแหลมเดี่ยว 8 นิ้ว โครงหล่อ แล้วก็เดี่ยว 6 นิ้วโครงหล่อ เบิ้ล 6 นิ้วโครงหล่อ แล้วก็เบิ้ล 8 นิ้วโครงหล่อค่ะ ก็ 4 ตัวนี้นะคะ เป็นสินค้าที่ จะเรียกว่า ขายได้ตลอดต่อเนื่อง เอางี้ดีกว่า แล้วก็ให้เสียงที่พุ่ง เสียงพุ่งนะคะ ไอเสียงร้องที่ชัด แล้วก็พุ่งไกล จะบอกว่าดีกว่าคอลัมน์ไหม แล้วแต่หูคนฟังเลยค่ะ เสียงของ 6 นิ้วกับ 8 นิ้วเนี่ย มันจะเป็นเสียงร้องที่กว้างขึ้นจากคอลัมน์ 4 นิ้วกับ 5 นิ้ว ในการที่เราเลือกใช้ ดอกสเปค ที่ตอบสนองย่านความถี่ของเสียงกลาง ได้กว้างขึ้น มันทำให้เสียงร้อง น่าชวนฟังนะคะ แล้วเราก็รู้ด้วยว่า คุณทั้งหลายเนี่ยชอบฟัง แนวดังไพเราะหรือแนวดังอย่างเดียว ก็ทุกท่านอาจจะมี คำตอบในใจอยู่แล้วว่าชอบความดังไพเราะใช่ไหมคะ ก็ พวกนี้ตอบโจทย์ได้หมดเลยเสียงร้อง ที่ให้ความ ชัดเจน แล้วก็เสียงร้องที่น่าชวนฟัง ก็เป็นตู้ที่ ขายได้ตลอดต่อเนื่องเลย ก็ ลองมาฟังดูได้นะคะ เปิดทุกวันที่ตลาดสนามหลวง2ส่วนขยาย ติดลานจอดรถใหญ่ใกล้ทางออก เสียงแหลมเนี่ยเราไม่ได้ใช้ จรวด เพราะว่ามันน่ารำคาญ เราใช้เป็นเสียงแหลมปากแต่แล้วก็ใส่ driver 44 นะคะ ก็จะ balance กับเสียงกลาง ทั้งเดี่ยวทั้งเบิ้ล